สวัสดีนักลงทุนนะครับผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 29 มิถุนายนครับผมอย่าลืมในส่วนของคอร์สเรียน Forex ออนไลน์นะครับเป็นคอร์สเรียนสาย Fundamental นะครับนักลงทุนใครสนใจที่จะหาคอร์สเรียนแบบตลอดชีพเลยชำระครั้งเดียวจบ add ไลน์มาคุยกันก่อนได้เลยนะครับจะได้รู้ว่าคุ้มค่ากับในส่วนของเงินที่จะเสียมาหรือเปล่าบริการห้อง Signal ทองคำคู่สกุลเงินดัชนีหุ้นรวมถึงในส่วนของตัวราคาน้ำมันค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ39 บาทเท่านั้นในส่วนตัวนี้เรามีการไลฟ์สด2รอบหลักแถมให้อีก1รอบเป็น3รอบนะครับมีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยด้วย Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดนะครับนักลงทุนครับใครสนใจนะครับก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับ สวัสดียามเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวสถานการณ์ในปัจจุบันนะฮะในส่วนของตัว GBP เนี่ยมีการปรับตัวแข็งขึ้นสู่ที่หน้าของตารางถามว่ามีพละกำลังมากหรือยังก็ต้องตอบเลยนะครับว่าอาจจะยังไม่มากเท่าไหร่แต่หลักๆแล้วเนี่ยการแข็งตัวขึ้นของสกุลเงินปอนด์เพราะว่าในวันนี้ครับวันจันทร์จะมีการเจรจาเกี่ยวกับทางของ Brexit นะครับซึ่งเป็นการเจรจาระหว่างทางสหภาพยุโรปและสหราชอาณาจักรครับผม ในเรื่องของตัวรายละเอียดระยะเวลาเนี่ยกระผมยังไม่ทราบจริงๆนะครับแต่คาดว่าอาจจะเป็นในช่วงของระยะเวลาตอนตลาดยุโรปไม่ก็ตลาดของสหรัฐอเมริกาครับผมน่าจะไม่ใช่ตอนเอเชียอยู่แล้วนะครับสำหรับการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของ Brexit ครับในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรยังไม่มีอะไรมากมายครับแคนาดาก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกันออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์มีการปรับตัวร่วงลงสู่ที่ท้ายของตารางก็ตามในส่วนของตัวสภาวะตลาดนะครับดัชนีฟิวเจอร์สหรัฐในช่วงเช้านี้นะครับเปิดตัวมาเนี่ยติดลบซะส่วนใหญ่อาจจะมีการพลิกกลับไปเขียวบ้างแต่ปัจจุบันนี้ที่ผมกำลังพูดอยู่นั้นดัชนีฟิวเจอร์สได้มีการปรับตัวกลับลงไปติดลบทั้งหมดแล้วนะครับนักลงทุนแต่ว่ายังไม่เยอะนะครับยังไม่มีตัวไหนติดลบถึง 1% เลยครับผมก็สะท้อนให้เห็นว่าสภาวะตลาดในช่วงเช้านะครับยังไม่ได้เข้าสู่จุดเสถียรภาพนะครับคือผู้เล่นเนี่ยยังไม่ครบทั้งกระดานครับต้องบอกแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวสหรัฐอเมริกาครับเรามาดูการอัปเดตเกี่ยวกับในเรื่องของตัวโควิด -19 กันบ้างครับล่าสุดแล้วนะครับเมืองดัลลัสมีการร้องขอให้ทางผู้ว่ารัฐเท็กซัสนะครับมีการปล่อยในส่วนของตัวคำสั่ง stay at home นะฮะหรือว่าอยู่กับบ้านอีกรอบหนึ่งครับเพราะมองว่าเชื้อโควิด -19 ตอนนี้กำลังระบาดอย่างหนักเลยโดยเฉพาะในเท็กซัสฟลอริดานะครับผม ในส่วนของทางประเทศจีนเหมือนกันนะครับนักลงทุนครับอันนี้ไม่ใช่ข่าวนี้นี่ประเทศจีนครับล่าสุดนะครับมีการระบาดของตัวโควิด -19 นะครับในเมืองใกล้ๆกับทางปักกิ่งครับเป็นในส่วนของเมืองอันซินนะครับระยะทางห่างจากทางปักกิ่งเนี่ยประมาณสัก150 กิโลเมตรครับผมปัจจุบันได้มีการปล่อยตัวล็อกดาวน์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่พบในส่วนของตัวผู้ติดเชื้อใหม่ครับนักลงทุนครับ12 ราย 12 รายเท่านั้นครับพอได้พบเจอ 12 รายนี้เท่านั้นนักลงทุนครับเขามีการสั่งปิดเมืองเลยทันทีนะครับทำให้ผู้คนกว่าครึ่งล้านนะครับหรือประมาณ 500,000 กว่าๆเนี่ยจะต้องติดอยู่ในเมืองครับผมโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่ากระชับฉับไวมากๆเลยนะครับคือเจอ10คนแล้วเขาสั่งปิดเมืองเลยครับตัวนี้ ต่อมานะครับในส่วนของทางญี่ปุ่นกันบ้างครับทางโตเกียวมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อสูงสุดเลยนับตั้งแต่มีการนะครับคลายมาตรการการล็อกดาวน์มาถือว่าตัวนี้ไม่ใช่ข่าวดีนะครับสำหรับประเทศญี่ปุ่นนะเราไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีนิกเกอิ225กันบ้างดีกว่าครับนักลงทุนในช่วงเช้านี้ว่าขานรับกับตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของตัวดัชนีนิกเกอิ225นะครับยังคงติดลบอยู่ที่ 1.63% ครับสะท้อนให้เราเห็นว่าตลาดยังคงมีความวิตกกังวลอยู่นะครับคือวันนี้มีการเปิดแก็ปทิ้งลงมาเนี่ยค่อนข้างกว้างพอสมควรสำหรับนิกเกอิ225แต่ว่ายังไม่ได้มีการฟื้นแต่อย่างใดครับปัจจุบันยังคงลงอย่างต่อเนื่องเหมือนกันครับนักลงทุนและนี่ก็คือในส่วนของสิ่งที่ต้องระมัดระวังในวันนี้นะครับก็คือในเรื่องของตัวสกุลเงินปอนด์เลย Brexit หลักๆเลยคือเรายังไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเจรจากันในช่วงเวลาไหนในเรื่องของโควิด -19 ก็ขอให้ทุกท่านระมัดระวังในช่วงระยะเวลาของตลาดสหรัฐอเมริกาในค่ำคืนนี้ครับผมนี่ก็คือสิ่งที่น่าจะต้องจับตามองทั้งหมดแล้วนะครับในช่วงเช้านี้หากมีข่าวใหม่แจ้งเข้ามานะครับกระผมจะรีบทำการแจ้งให้ทุกท่านทราบโดยด่วนเลยครับผมขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากครับสวัสดีครับ